แพ้ได้ก็ชนะได้ ชีวิตเมื่อต้องพบกับความพ่ายแพ้ล้มเหลว และไม่ประสบความสำเร็จย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งกายและใจ ให้กับทั้งตนเอง ครอบครัวและรวมทั้งคนรอบข้าง เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม จะต้องเร่งสำรวจตนเองว่ามีข้อผิดพลาดในส่วนใดบ้าง อาทิเช่น บุคลิกไม่เหมาะสม ขาดทักษะการทำงานและความรู้ในงานแต่ละประเภท ขาดกำลังใจ ขาดความอดทน หรือไม่พยายามขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติม หากค้นพบว่าตัวเองบกพร่องในจุดใดก็ให้พยายามแก้ไขทันที ปรับทัศนคติวิธีคิดเสียใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีกว่าเดิม หนึ่ง จงเริ่มต้น คิดและตั้งเป้าหมายใหม่ให้ตนเองอีกครั้ง ไม่เสียดายกับสิ่งที่เคยผิดพลาดล้มเหลว จากนั้นรีบลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิม สอง จงใช้ความผิดหวังที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์ในการเตือนตนเองให้มีความรอบคอบ และมีความระมัดระวังในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น สาม จงแยกแยะให้ได้ว่าจุดเด่นและจุดด้อยของตนมีอะไรบ้าง และให้นำจุดเด่นมาพัฒนาให้ดีขึ้น สี่ จงบอกกับตัวเองว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนั้น เป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้ และฝึกความแข็งแกร่งให้กับจิตใจ เพราะหากพบกับความผิดหวังและความล้มเหลวอีกครั้ง จะทำให้มันสามารถรับมือได้ อีกทั้งยังได้เรียนรู้วิธีแก้ไขจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ขอเพียงตั้งสติไตร่ตรองปัญหาที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ชีวิตต้องแพ้พ่ายล้มเหลว และปรับทัศนคติวิธีคิดเสียใหม่ มีความหวังอยู่เสมอว่า เมื่อแพ้ได้ก็ต้องชนะได้ ชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่และดีกว่าเดิมให้ได้ ดังคำกรสอนใจของฐปณีย์คณทัพที่ว่า ยามทุกข์ทนนิ่งสู้กล้ำกลืน ทำกิจที่ควรยืนหยัดไว้ ใครเล่าจะฝ่าฟันพรหมลิขิต วันหนึ่งหวังได้แน่ผ่าพ้นภัยเข็ญ ขอบคุณครับ